อันนี้จะเป็น สมเด็จหลวงปู่โต๊ะ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะเนาะ
เรียกกันว่าสมเด็จขาโต๊ะ
สมเด็จขาโต๊ะ
ขาท่านจะแปลกๆไม่เหมือนสมเด็จสามชั้นทั่วไป ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเปิดเผยว่าพระชุดนี้ ไม่น่าจะเป็นพระที่หลวงปู่โต๊ะสร้างเป็นรุ่นแรก
ครับ
เพราะเนื้อหามวลสารที่ดูเนี่ย ไม่ใช่พระที่ทำประมาณสัก50 ปี60 ปีอะไร กลายเป็นพระเก่ากว่านั้น เดี๋ยวคนนี้ตามประวัติเนี่ย
นะครับ
หลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านได้ไปช่วย วัดพับ ในตอนเปิดกุ วัดพับ ก็ สันนิษฐานว่าพระชุดนี้ได้นำมาจากวัดพับ
ครับ
เพราะมีพระบางพิมพ์เช่นพระพิมพ์บรรทาเสมาพิมพ์ตุ๊กตาพิมพ์อะไรพวกนี้ ที่เอามาเป็นหลวงปู่โต๊ะรุ่นหนึ่งเนี่ยก็เป็นพระพิมพ์เดียวกับวัดพับทั้งสิ้น
นะครับถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยผู้สร้างก็คือ พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นพระที่เก่ากว่าสมเด็จโต
ก็เป็นพระที่ทรงคุณวุฒิทรงคุณวิเศษ
อันนี้แหละคืออาจารย์ของสมเด็จโตอีกที
แล้วก็มาปลูกเสกซ้ำโดยหลวงปู่โต๊ะด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่
ครับ เรียกว่าเรื่องพุทธคุณนี่หายห่วง เรานำมาเปิดบูชาเนี่ย 20,000 ราคาเท่าสมเด็จวัดระฆัง แต่อันนี้เป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์ของสมเด็จโต ครับวันนี้นำมาให้ชมเนี่ย4 องค์ องค์ที่2นะครับ